ยายก็จะเดินมานี่จ้ะ นี่ โอ้ มะละกอก็มีลูกแล้วนี่ พริกยายนี่ ดกไหม ดกไหมจ้าพริกอ่ะ ตอนแรกก็ อันแรกมาก็ให้มาดูดกไหม ดกไหมจ้าพริกอ่ะ ตอนแรกก็ อันแรกมาก็ให้มาดู มันล้มยายก็ค้ำขึ้น บอกให้ตาเอาไม้ค้ำขึ้น ทำ เดี๋ยวจะเดินไปเอาหน่อไม้ก่อนนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเดินก่อน ยายถือไม้เท้าเลยยายหกล้ม เอาไม้ค้ำขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย เอาไม้ค้ำแล้ว มันล้ม ตา นี่ขนุน ขนุนไม่ดกหรอก นี่สายยางสำหรับรดผัก ด้วย ตากำลังจะไปด้วยจ้ะ ยายก็กำลังเดินก็เดินมา เดินทันหมดแล้วเตียดแล้ว ที่จะรอใส่ปุ๋ยอย่างเดียว ให้จ้างก็ตัดหญ้าแล้วเนี่ย เราก็ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว ตาก็เดินไป เอาไม้ค้ำขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย เอาไม้ค้ำแล้ว มันล้ม ตาจ้ะ ในป่านี้ก็เหมือนกัน ป่าม่วงยายก็ตัด ให้เขาตัดหมดเลยจ้ะเนี่ย ยายก็จะเดินมานี่จ้ะ นี่ โอ้ ต้มกระดูกหมู ให้ตา ไปเอาดูต้นไม้ดำๆ ทำอย่างนี้จ้าพี่น้องจ๋านี่ ยายว่าจะไปเอาหน่อไม้มา ก็จ้ะ ในป่านี้ก็เหมือนกัน ป่าม่วงยายก็ตัด ให้เขาตัดหมดเลยจ้ะเนี่ย วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ยาย เป็นวันแม่จ้าวันดีๆจ้าอาก็ กำลังเดิน เดินได้นี่ มะละกอก็มีลูกแล้ว ต้นไม้เขียวๆเนาะ ต้องทำอย่างนี้ ได้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ดูเอาไม้ค้ำขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย เอาไม้ค้ำแล้ว มันล้ม ตาต้มกระดูกหมู ให้ตา ไปเอาดูต้มกระดูกหมู ให้ตา ไปเอาดูต้นไม้ดำๆ ทำอย่างนี้จ้าพี่น้องจ๋านี่ ยายว่าจะไปเอาหน่อไม้มา พอหนูเจียมลง เวทีใหญ่ก็มาถ่าย หลังบ้าน ให้ พี่น้องดู มะละกอก็มีลูกแล้วนี่ พริกยายนี่ มันมืดๆใช่ป่ะ นี่ สงสัยฝนจะตกป่ะ ตะไคร้ตาปลูกไว้จ้าวันแม่จ้าเนี่ย ถ่ายหลังบ้านตอน พระอาทิตย์จะขึ้นจ้า6 โมงกว่าจ้าเนี่ยจ้ะ ในป่านี้ก็เหมือนกัน ป่าม่วงยายก็ตัด ให้เขาตัดหมดเลยจ้ะเนี่ย ดูต้นไม้ดำๆ ทำอย่างนี้จ้าพี่น้องจ๋านี่ ยายว่าจะไปเอาหน่อไม้มา ดูต้นไม้ดำๆ ทำอย่างนี้จ้าพี่น้องจ๋านี่ ยายว่าจะไปเอาหน่อไม้มา จ้าวันแม่จ้าเนี่ย ถ่ายหลังบ้านตอน พระอาทิตย์จะขึ้นจ้า6 โมงกว่าจ้าเนี่ยดูต้นไม้ดำๆ ทำอย่างนี้จ้าพี่น้องจ๋านี่ ยายว่าจะไปเอาหน่อไม้มา มะละกอก็มีลูกแล้วนี่ พริกยายนี่ นี่ขนุน ขนุนไม่ดกหรอก นี่สายยางสำหรับรดผัก ต้นไม้เขียวๆเนาะ ต้องทำอย่างนี้ ได้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ดู นี่วัน ที่ยายทำเรียบร้อยแล้วนะนี่ทำแบบ เอาต้นไม้ออกหมดแล้ว มะละกอก็มีลูกแล้วนี่ พริกยายนี่ วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ยาย เป็นวันแม่จ้าวันดีๆจ้า ยายจะให้มาดู เนี่ย6 โมงกว่า6 โมง กว่านิดๆอ่ะ มันมืดๆใช่ป่ะ นี่ หลังบ้านจ้า ตอนเช้าๆ ต้องทำแบบนี้มันถึงจะ มองเห็น ยายจะให้มาดู เนี่ย6 โมงกว่า6 โมง กว่านิดๆอ่ะ เอาไม้ค้ำขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย เอาไม้ค้ำแล้ว มันล้ม ตา หลังบ้านจ้า ตอนเช้าเช้า ต้องทำแบบนี้มันถึงจะ มองเห็น หลังบ้านจ้า ตอนเช้าเช้า ต้องทำแบบนี้มันถึงจะ มองเห็น นี่ขนุน หรือไม่โดกหรอก นี่สายยางสำหรับรดผัก มะละกอก็มีลูกแล้วนี่ พริกยายนี่ ดกไหม ดกไหมจ้าพริกอ่ะ ตอนแรก มาก็ให้มาดูที่ผัก พริกอ่ะยายก็ค้ำ เอาไม้ค้ำมาแล้วจ้ะเนี่ย พริกดกมากเลย หลังบ้านจ้า ตอนเช้าเช้า ต้องทำแบบนี้มันถึงจะ มองเห็น นี่ขนุน หรือไม่ดกหรอก นี่สายยางสำหรับรดผัก ต้นไม้เขียวๆเนาะ ต้องทำอย่างนี้ ได้ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็ดู มะละกอก็มีลูกแล้วนี่ พริกยายนี่ ดกไหม ดกไหมจ้าพริกอ่ะ ตอนแรก มาก็ให้มาดูเอาไม้ค้ำขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย เอาไม้ค้ำแล้ว มันล้ม ตาวันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ยาย เป็นวันแม่จ้าวันดีๆจ้ามา ตามถนนจ้าเนี่ย เดินมา นี่หลังบ้านยายนี่ หลังบ้านยายก็จ้ะ ในป่านี้ก็เหมือนกัน ป่าม่วงยายก็ตัด ให้เขาตัดหมดเลยจ้ะเนี่ย สงสัยฝนจะตกอ่ะ ตะไคร้ตาปลูกไว้ มันมืดๆใช่ป่ะ นี่วัน ที่ยายทำเรียบร้อยแล้วนะนี่ทำ ทำแบบ เอาต้นไม้ออกหมดแล้ว ดกไหม ดกไหมจ้าพริกอ่ะ ตอนแรกก็ อันแรกมาก็ให้มาดู วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ยาย เป็นวันแม่จ้า วันดีๆจ้า เอาไม้ค้ำขึ้นมาแล้วจ้ะเนี่ย เอาไม้ค้ำแล้ว มันล้ม ตาปุ๋ยอย่างเดียว ให้จ้างก็ตัดหญ้าแล้วเนี่ย เราก็ใส่ปุ๋ยอย่างเดียว ตาก็เดินไป ต้นไม้เขียวๆเนาะ ต้องทำอย่างนี้ ได้ทำอย่างนี้